สวัสดีจ้ายายพากินพาเที่ยว มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่ห้องกักตัวเหมือนเดิม มาชวนกินข้าวกลางวันกันจ้ะ วันนี้ก็มีหมูอบแล้วก็ต้มจืดนะ นี่ต้มจืด นี่หมูอบน้ำเอ่อ น้ำซอสซีอิ๊วหรือไงนี่แหละ ใกล้จะได้กลับแล้ว เริ่มยิ้มออกแล้ว <laughs> เอาหวัดดีหน่อยเอก
สวัสดีครับ
โอเค <laughs> อีกอาทิตย์หนึ่งพอดี วันที่สี่ วันที่สี่เขาบอกให้เช็คเอาท์ออกไปได้เลย ครบสิบห้าวัน ไม่ใช่สิบสี่วันนะ สิบห้าวัน เพราะว่ามาเช็คอินวันที่ยี่สิบ อย่างว่าแหละเนาะ เขาให้ทำยังไงเราก็ต้องทำอย่างนั้นตามกฎระเบียบของประเทศ แล้วได้ข่าวว่าวันที่วันที่หนึ่งเมษาเขามีกฎหมายใหม่ว่าให้กักตัวแค่สิบวัน เสียดายจังเลย โอ้โห ตอนนี้ก็ดีใจแล้วล่ะจะได้กลับแล้ว โอ้จะได้ออกไปละล้าแล้ว เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวไปเที่ยวด้วยกันนะ เอฟ ซี จะพา เอฟ ซี ไปเที่ยว ไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้ แถวแถวบางสะเลมีที่เที่ยวเยอะเลย เนี่ยยายอยู่แค่ พัทยา มอง ข้างนอกก็นึกถึงบ้าน โอ้ยน่าจะอยู่บ้าน อุตส่าห์รอเป็นปีกว่าจะได้มา รอโควิดซา พอได้มาแล้วก็มาโดนกักตัวที่นี่ ไม่เป็นไรหรอก ถึงวันก็ได้กลับเองแหละ มากินข้าวกันเนาะ ขอโทษด้วยนะ แสงไม่ แสงไม่ค่อยดี ไม่ค่อย หามุมไม่ไม่ค่อยได้ กินข้าวเด้อจ้าเด้อ ไม่ต้มจืด ต้มจืดมันฝรั่งแครอทหอมใหญ่ใส่ไก่ กินพ่อประติดข้อแล้วจ้ะเนาะ แต่ว่าอันไก่ต้มหรือไก่นึ่ง เอก มาจับมุมให้แม่หน่อยนี่หามุมให้แม่หน่อยสิมันไม่ชัด เห็นไหมมันมัวมัว เลื่อนโต๊ะจับเลื่อนโต๊ะกัน อืม ยังยัง เลื่อนโต๊ะหามุม
ลองค่ะ
อืม มันไม่ชัด ยายลุกไม่ลุกไม่ได้ยายเดินไม่ได้ยายยายเป็นอัมพฤกษ์ กินข้าวสิเอก
เอกยังไม่กินครับแม่
เดี๋ยวออกไปจังไปหาซื้อ ของสดๆมาเฮ็ดกิน กินเพื่ออยู่ไปก่อน แสงมันแสงแดดมันสะท้อนเข้ามา โรงแรมมันสั่งห้ามบ่ให้ซื้อตำบักหุ่งเข้ามากิน กินหยังก็บ่แซ่บคือตำบักหุ่งดอก ดีใจใกล้ฮอดมื้อละ อีกอาทิตย์หนึ่งพอดี อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าก็ได้เช็คเอาท์แล้ว ได้ออกแล้ว จังใดก็ขอฝากช่องยายพากินพาเที่ยวด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้ยายก็เพิ่งจะหัดทำนะ ทำผิดผิดถูกถูกก็ขอโทษด้วยนะ เดี๋ยวยายออกไป เลิกกักตัวยายออกไปจะได้พาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่นะ จะได้ถ่ายแปลกๆใหม่ๆ ตอนนี้ก็ขอแค่ว่าได้ถ่าย ได้มาคุย ได้มาคุยนำพี่น้ำน้องพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้าเด้อ จังใดก็ฝากช่องยายหญิงพากินพาเที่ยวเนี่ยเด้อจ้าเด้อ ยายหญิงมีความสุขยายหญิงชอบ ก็เลยมานั่งถ่ายจังสี่ล่ะจ้ะจังใดก็ฝากในเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า ฝากช่องยายหญิงในเด้อจ้าเด้อ